ครับนี่ครับก็ให้แกหยุดสัมภาษณ์รอทีมงานพอดีเนาะ
เออเออ
คุณลุงคุณลุงชื่อว่าคุณลุงอะไรครับผม
สมอน
คุณลุงสมรนะครับโอ้โหมีนก2ตัวนะครับ
อ่า เออนกต่อ
อ๋อคุณยายมาด้วย
เออ
คุณยายไม่มีคนเฝ้าอยู่บ้าน <laughs> ต้องเอาติดมาด้วยนะครับ
เออไม่มีแล้ว เออเออ
โอ้ตัวเก่งเลย
ตัวเก่ง
อย่ารอเซียนอะไรนะเซียนแร่
เออเสียนแร่เออจานชาติ
จานชาติไหม โอ้รู้จักกันผมไม่เคยไปต่อด้วยกันสักทีนะครับดูครับ โบราณเนาะเศร้าโบราณ
เออของโบราณ
โบราณแท้นะครับ
เออ
ตัวหมันนะครับเตรียมอะไรมาใส่เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
ไปวันนี้จะไปต่อตรงไหนกันไม่รู้นะครับเขานัดกันมาแล้ว <laughs> ผมเห็นผมก็เลยขี่รถตามมาเห็นตั้งแต่น้ำร้อนแล้ว
เออ อ๋อ
ผม ไปธุระแล้วก็รีบ
เออเออ
วิ่งรถกลับมาไม่รู้จะเจอหรือเปล่าพอดีเจอนะครับ
เออ
ทีมงานบางคนก็ให้ถ่าย
เออ
โทรมา
เออ
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอเห็นแกก่อนเนาะ
ถ่ายไปเลย
โอ้อันนี้นกเฉลยหลักร้อยขึ้นทางไหมลุง ถึงไหม
ยังไม่ถึงหลัก50
50อยู่โอเคเซียนแรกอาจารย์ชาติกำลังตามมาใช่ไหม
เออ เออ ให้รออยู่นี่
อันนี้ก็ถ่ายให้ FC ดูนะครับนี่ครับผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับติดภารกิจหลายอย่างก็เลยไม่ได้ออกต่อให้
เออ เออ
FC ดูนะครับ
เออเออเออ
นี่นะครับตัวเก่งเดี๋ยวขอชมนกคุณตา
เออ
<laughs> โอ้ดูเศร้าโบราณโบราณแท้ขนาดแท้เนาะลุงเนาะ
เออขนาดแท้
นี่ครับตัวเก่งเลยนะครับ
โอเคคารม
ตัวเก่งคารม
อ่าง
มีอ่างด้วยครบเครื่องโอ้โหเดี๋ยววันหลังต้องไปเยี่ยมบ้านคุณตาซะละ
ครบครบหมด เออ คูอ่างคารม
<laughs> อ่างกี่คำตัวเนี้ย
โอ้อ่างหลายปีละคูอ่างเยอะนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เป็นลูกปลาร้อย
100%
แย่ขึ้นนี่เอาเลย
โอ้ยสบายมากทั้งคูทั้งอะไร
<laughs> นกกี่ปีแล้วครับเนี่ย
นก2 ปี2 ปีกว่า
นก2 ปีไอตัวนั้นนะตัวนั้น
ตัวนี้เพิ่งฝึกเฉลยได้
อ๋อนกฝึก
3-4 ตัวนะ
อ๋อเอามาติดมาด้วยเนาะ
เออ
โอ้พาก็คุมไม่นั่นเนาะไม่มีปัญหา
เออ
โอ้อันนี้ก็นกฝึกแกนะครับดูพะเนียดครับชานเดียวนะครับโบราณ
เออทานเดียวโบราณ
ผมคิดว่า2 ชานนะครับเห็นแบบ
โบราณล้วนๆโบราณล้วน
นี่นะครับดูครับ เป็นเชือกนะครับเป็นแบบกระเดื่องนะครับ
ๆเออ เออ
โอ้นี่สุดยอดนะครับ วันหนึ่ง2ต่อนี่ขึ้นพร้อมกันไหมคุณตา
บางทีก็ขึ้นพร้อมกันบางทีก็เอาขึ้นทีละตัว
แต่ก็เอาไม่ไกลกันมากนะเราเฝ้าไม่นั่นเนาะ
อ่าถ้ามองเห็นนะ
เอาแค่มองเห็นนะครับ
เออ
อันนี้ต่อทุกวันไหมตา
ส่วนมากจะทุกวันถ้าว่าฝนไม่ตกอ่ะได้มั่งไม่ได้มั่งไป
ทุกวัน ไปเนาะ
ธรรมดาแหละต่อนก
อยู่บ้านก็ว่างๆเนาะ
เออนั่นแหละไม่ทำงานอะไรก็ไม่ค่อยไหวกับต่อนก
ต่อนกดีกว่า
เออ
ดูครับซาวแก
เออใช่
ไม้ไผ่ลำเดียวนะครับสุดเลย
นี่แหละของโบราณแล้วเนี่ย
โบราณดูครับนกต่อเก๋ามากนะครับกินน้ำกินข้าวในพะเนียดเลย
เออ เออ
หมดวันเนาะตาเนาะ
เออ
มันหมันวันนึงได้กี่ตัวไอตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
ครับ
สี่ตัว
4 ตัววันนึงอ่ะ
อ่า
โอ้โหสุดยอดนะครับสายป่าเรา
แต่ไม่ถึงวันหรอกสี่ตัว
โอ้ไม่ถึงวันด้วย
เออ เนี่ยได้ตรงนี้เนี่ยในหัวสะพานตรงเนี้ย
โอ้ ต่ออยู่โอ้ย
เออฝั่งนี้สองตัวฝั่งนี้สองตัว
แถวนี้ผมไม่ค่อยได้กินนะครับเหนียวมากนกต่อไม่แน่จริงนี่ไม่ได้นะ
นั่นน่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดยอมรับนะครับ
สี่ต่อไปปะ
เนี่ยวันนั้นผมมาต่อตรงนี้ได้1 ตัว
อ๋อ
แล้วเข้าไปมันจะมีนกเสียงดีๆอยู่แต่เหนียวมาก
เออ เนี่ยเข้าไปซอยนี่ที่มันมีสองฝั่งนี่ไง
ครับ
ไปนี่ได้สองแล้วก็ย้อนกลับมาฝั่งทางคอกหมู
ผม ไม่เคยได้เลยนกสายเนี่ย
เหรออ๋อ
ครับเหนียวมากขนาดเอาตัวมันหมานมายังไม่ได้เลย
อืมอืมอืม
นะครับโอ้โหสุดยอดครับนกเจนกต่อแกนะครับ
เออตัวนี้เนี่ยต่ออยู่
นกต่ออันนั้นก็นกฝึกก็กำลังเอาดี
เอา
กำลังกลุ่มเนาะ
อ่า
โอ้รอจานชาติเซียนแร่แล้วก็ใครอีกหรือแค่นี้
บางทีก็ไอ้มอดไอ้ไม้นะ
อ๋อสองพี่น้อง
เออ
สายหมานวันนั้นไปต่อแข่งกันโอ้เขาไม่บอกคุณลุงเนาะ
เออ
<laughs>
เออบอกแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปกับเขาหรอกเขาไปบางทีก็ไปรถยนต์มั่งไปอะไรมั่ง
วันนั้นเขาไปต่อ ไปต่อเอาถ้วยรางวัลกัน
เออ
นี่นะครับโอ้โหโบราณกับข้าวมีพร้อมเนาะ
เออเรียบร้อยครบ
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ถ้าไม่มีก็ไปหาซื้อกินข้างหน้าเออ
นะครับนี่ สุดยอดนะครับ เดินสายต่อเลยก็ว่าได้
เดินสายเลย
<laughs> เดินสายเลยนกเฉลยก็น่าจะเยอะอยู่บ้านนั่นใช่ไหม
เยอะ 20 ตัวนะ
โอ้ต่อทุกวันเนาะ
อืม
อันไหนไม่ดีก็ปล่อยเนาะลุงเนาะไม่ทำมันเนาะ
เออ เมื่อวานก็ได้อ่างมาตัวนึง
โอ้อ่างแล้วนกอยู่บ้านนั้นมีนกเก่า
ไปต่อประมาณ 3 นาทีฮะ
มีนกต่อกี่ตัวบ้านคุณลุง
ทั้งหมดสี่ตัว
4 ตัวโอ้เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านคุณลุง
แต่ว่านกต่อจริงๆก็มีอยู่สองตัวสามกุกตัวนึง
โอ้ สามกุกเต็มไหม
สามกุกป่า
เต็มไหมครับสามกุกเต็มเต็มเปี้ยเลยหรือ
เต็ม โอ้มันบางทีกับมันสองสาม
อ๋อ2 ไป 3แต่เวลามัน3นี่มัน3เต็ม
เออถ้าจังหวะมันไม่ขึ้นมันจะขันสาม
โอ
สามต้ลอด
โอเค
แต่ไม่ใช่ว่ากุ๊กกู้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 อย่างนี้นะมันก็โหกู้กุ๊กกุ๊กโหกู้กุ๊กกุ๊กไปอย่างนี้เฉยนก
อืม เออ มันจะมี
เขาเรียกว่าสามกุกป่าหรือไงนะ
อ๋อมัน2 ไป 3แต่3จะเยอะกว่า2ใช่ไหม
พอกัน
พอกันอ๋อสูสี
อืมสูสีแต่ว่า
50-50เนาะ
50
เดี๋ยววันหลังต้องไปเยี่ยมบ้านคุณลุงแล้วอยู่ใกล้ๆกันนี่นะเนาะ
เออเนี่ย
แต่ไม่เคยมาต่อด้วยกันสักทีก็เพิ่งเห็นนะครับ
เอออยู่เนี่ย
นี่นะครับน้ำแกอันนี้ ถุงแกใส่แบบนี้เลย
อืมทำใจ
ไม่มีตายนะครับ
ไม่ตาย
ทั้งวัน
ทั้งวัน
ถ้าฝนไม่ตกต่อทุกวันด้วย
ต่อทุกวัน
<laughs> ผมเห็น3 รอบแล้วครับ
อืม
แต่ไม่มีโอกาสได้เรียกสักที
มามา มาทั้งนี้มาสองทีเนี่ย เออ มาหนแรกได้สี่ตัวมาหนสองได้ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เลยใช่ไหม
ตัวเนี้ยมาต่อ
หมานมากนะครับถ้าไม่หมาน ไม่แน่จริงไม่ได้นะครับนกแถวนี้ ผมมาหลายรอบแล้ว บ้านผมอยู่ใกล้ๆนะครับ
อืม
<laughs> เคยได้อยู่ตัวหนึ่ง เสียงใหญ่ครับ มันตีตะไลมาเป็นกิโลเข้าเหยียบเลย แป๊บเดียว
อืม
เคยได้อยู่ตัวหนึ่งแต่ตรงนี้ได้หลายตัว
นั่นแหละ อืม อืม
ตรงนี้ครับได้หลายตัว แต่เลี้ยงไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
แล้วได้ข่าวไปที่เขาใช้ทุกวันหรือเอาไปวันเว้นวัน
ครับ
<coughs> มันจะขึ้นดีนกอ่ะอย่าไปเชื่อใครว่ากลัวนกจะเหนื่อยอย่าไปคิด
ครับ นี่นะครับนี่เล่นทุกวันได้สบาย
การนกต่อ ยิ่งเล่นทุกวันได้ยิ่งดี
นี่นะครับ ถ้านกเก่งไม่ได้เล่นก็
ไม่อย่างนั้นมันจะ ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์นะครับนี่ครับ
เออ
คุณตาบอก
ถ้าก็ฝึกใหม่ประมาณสักครึ่งปีเนี่ยเท่ากับหัดใหม่แต่มันก็
แต่มันก็จะง่ายกว่า
จะดีกว่านก
ใช่ มันก็ถ้าติดเฉลย
นั่นแหละ
4-5 ตัวก็ปิ้วเนาะเหมือนเดิม
เออนั่นนะ อืม
บางตัวก็กลับไว บางตัวก็กลับช้าหน่อย
เออ เออ
<laughs> ต้องเคาะสนิมนะครับ นกเก่าเดี๋ยว
เออนั่นแหละเพราะสนิม
คุณตามีอยู่เนาะ เดี๋ยว
มี
ถ้า FC ท่านไหนสนใจอยากเคาะ เดี๋ยวไปถ่ายบ้านตาให้ดู
เออเสียงใหญ่
วันหลัง เสียงใหญ่2กุกเต็มเนาะ
เออเออ
ขาลมมีไหม
ถ้าจะ
มี
ไม่มีขลม
ไม่มีอ๋อ มี โล่งๆ
ถ้าจะเอาอะตามกุกป่า
โอเคค่อยว่ากันเนาะคุณตาเนาะ วันนี้ก็
แล้วขันนี่สนั่นหวั่นไหวอะ เสียง
บ้านกี่ตัวทั้งหมด บ้านลุง
20กว่าตัว21หรือเท่าไหร่อะอยู่นั่น
โอเค
นกใหม่
นกใหม่ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เออเออได้
ได้มารู้จักได้มาคุยกันแล้วเข้าใจกันแล้วอ่ะ
เออไปไปเลยไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้คุณลุงอะไรนะ
สมอน
คุณลุงสมรนะครับ โอเคนี่นะครับ
เออ คนเล่นนกด้วยกันไม่นั่นเหรอ
คนเล่นนก <laughs> รู้จักกันเนาะ
เออ
อ้าวถือว่าโอเคละอันนี้เดี๋ยวคุณตาก็รอทีมงาน
เออ ตัวขายก็ว่าขายตัวให้ก็ว่าให้
แบ่งกันไปเล่นเนาะนกบางตัวมันหลายตัวก็เล่นไม่ทันใช่ไหมลุง
เออมันเป็นอย่างนั้นเออนั่นนะ
อันนี้ก็แล้วก็ตัวต้องตัวหลักติดมาทุกวันเนาะ
เออ เออ
อันนั้นก็ตัวรองก็
นั่นนะ
นี่นะครับ
ไอ้ขลมเนี่ยตัวนี้ก็ขลมตัวนี้ก็ขลมเนี่ย ตัวนี้เฉลยได้เพิ่งได้กี่ตัวสามตัว
โอ้ออกทุกวันเหมือนกัน
สามตัวก็ยังไม่เข้าที่เลย
คุณตาบอกว่าไม่ต้องกลัวนกเหนื่อยยิ่งเล่นยิ่ง
อ่านั่นนะอย่าไปเชื่อใครว่าโอ้มันเหนื่อยพักมันก่อนอย่าไปอย่างนั้น
ดีโอเค นี่นะครับเซียน
อืม อืม
เล่นทุกวันเดินสายต่อนะครับ
อืม
ไม่แน่จริงผมไม่กล้ามาถ่าย <laughs> ต้องขออนุญาตคุณ
เออ
ตาเนาะ
เอาเหอะถ่ายไปเหอะ
คุณตาสมรอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไปกับคุณตาเพียงนี้คุณตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า อ่าสวัสดี